Hello กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาบอกวิธีนะครับ จัดนะครับ ออกรบจอมยุทธเนาะ ถอดยังไงใส่ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะว่าระบบจอมยุทธเนี่ยมันเป็นระบบที่ อารมณ์ประมาณแบบ skill แปลงร่างนะครับ เดี๋ยวใช้ให้ดูก่อนนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราสามารถแบบกดแปลงร่างเป็นตัวไหนก็ได้นะครับที่เราใส่ลงทับนะ แต่นะครับตัวไหนที่เราแบบไม่ได้ใส่มันลงทับอะเราไม่สามารถแบบ กดออกรบได้เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับหน้าจอมยุทธนะมันจะอยู่ตรงหน้านี้นะครับแล้วก็อันนี้เลยเนาะ กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ พอมาหน้านี้เนี่ยให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่เลย ออกรบนะครับ กดเข้ามาทีหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือหน้าออกรบเรานะครับ มันจะเป็น จอมยุทธทั้งหมดที่ผมมีเนาะทั้งหมดที่เรามีนั่นแหละ ถ้าน้องๆมีตัวไหนก็มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ คำถามคือ ถ้าผมไม่ต้องการเซตนี้แล้วอะจะเอาออกอะทำยังไงนะง่ายๆครับ กดไปที่ตัวนั้นเลยนะครับกดตรงตัวมันไปเลยนะครับ แล้วนะครับถ้าจะเอากลับเข้ามาทำยังไงนะครับ ก็ให้น้องๆกดเลือกเลยนะครับมาเลือกก่อนนะว่าจะเอาตัวไหน อย่างผมชอบตัวนี้ กดตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ ง่ายๆนะครับ ก็แค่กดตรงหน้ามันนะครับ กดไปเลยนะครับ แต่ละตัวก็จะมี skill ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เลือกเอาไปใช้ตามสะดวกนะหลักๆแล้วอ่ะ ผมจะใช้แค่นี่แหละนะครับผมจะใช้4ตัวนี้นะครับ ใช้บ่อยสุดก็น่าจะเป็นตัวเสกหมานะไปไว้ลงดันนะครับ เนี่ยลงดันอะไรพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาใช้ให้ดูสักตัวดีกว่านะครับ พอเรากดออกรบแล้วจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้เป็นเซตที่ผมเซตเมื่อกี้เนี่ย แต่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า น้องๆมี จอมยุทธแล้วนะครับ ไม่ได้เอามันออกรบนะครับ เนี่ยเวลาเนี่ยมันก็จะไม่มีโผล่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยมีอยู่นะครับ กดผิด เนี่ยมีอยู่นะครับ แต่ มันไม่สามารถแบบแปลงร่างได้นะครับเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรานะครับเด้งขึ้นมาให้เราใส่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ก็เลือกตามสะดวกเลยเนาะชอบตัวไหน ชอบ skill ตัวไหนก็เลือกไปใช้กันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย